กำลังว่าสิขี่รถกลับบ้าน บูมว่ามันมีฮังมิ้มฮ้างพะนะ มาเบิ่ง บูมว่ามันมีน้ำหวานอยู่พะนะ ว่าสิกลับบ้านแล้ว มันบ่มี โอ้ หนามเกาะข่อย หนามอีหยังนี่ โอ้ย ตาย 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 หาขัวคน เบิ่งห่างๆ มัน แต่บูมว่ามีน้ำหวานอยู่พะนะ เอาน้ำหวานไปกิน
น้ำหวานอยู่กล้วยปิ้ง
เห็นบ่ มันอยู่ข้างทางอะ แต่บูมเป่าให้เขาสิถ่ายให้เบิ่งอีก เจ้าเห็นหัวน้ำหวานบ่นั่น หัวน้ำหวานมันเต็มดีอยู่ แต่ฮังมันฮ้างแล้ว เขาไปเฮ็ดน้ำหวานไว้กิน
โอ้ นี่คือควัน
อัน เคียก็หลายหลาย เห็นบ่จ้า
เอาวะ
ถ่ายสู่เบิ่ง นี่ หัวน้ำหวานเต็มๆ อยู่จ้ะ นี่ ไปหาแสงให้หมู่เจ้าเห็นแจ้งๆ นี่ แล้วก็บ่แจ้ง ไปหาให้หมู่เจ้าล็อกหน้าจอเบิ่งแจ้งๆ กัน
ตั้งแต่ว่าเขามันบ่เนี่ย
ฮังมันฮ้างแล้วเนาะ แต่น้ำหวานมันเต็มดีอยู่ ก็สิเอาน้ำหวานไปกินซั่นเด้ เคียก็หลายๆ ทางเข้ามาก็ได้ เบิ่งใกล้ๆ แบบติดขอบสนาม เบิ่งแบบยาวๆ
มันไกลก็ว่าเขา
เดี๋ยวเริ่มถ่ายหน้าปก เดี๋ยวถ่ายหน้าปกแป๊บหนึ่งพี่น้อง
เอาออกรถเด้อ
ได้แล้วจ้า พี่น้อง เอาน้ำหวานไปกิน
โอ้ย
ไปเบิ่งนอกข้างนอกกันจ้า คันฮังบ่ฮ้างนี่ อู้ย ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้ฮังละหลายบาทอยู่เด้ นี่ ฮังบักใหญ่ สงสัยแต่ฮังแต่ปีที่แล้วบ่
ปีที่แล้วล่ะ บีออก นี่ไปโซ่ก็ไปเฮ็ดหยังก็
บีออกก็บีออก ตัวถ่ายซื่อ ถ่ายคลิปไปซื่อ เอาบีออก หัวน้ำหวานใหญ่ดีอยู่
ได้อยู่ดอกซ้อนหนึ่ง
พอได้กิน ว่าสิไปกินกับกล้วยปิ้งพี่น้อง เป็นน้ำจิ้มกล้วยปิ้ง
เอาไว้เฮ็ดถังใหม่
เดินทางกลับบ้านแล้วข่อย
ได้ฮอดอัน
เอาไปกินซื่อๆ เนาะ เป็นคลิปซ้อนคลิปมาหามิ้มบ่ได้ มันหนามันหายาก นี่ ไปแล้วจ้า นี่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องนี่ พอได้กินจ้ะนี่
อันนี้เดี๋ยวเฮ็ดหยัง
จัก <laughs> จักอะ นี่ก็ส่ำนี้แหละจ้า พี่น้องนี่